ห้าวิธีเปลี่ยนหนี้ให้เป็นเงินล้านนะคะ หลายคนคงได้ยินไลฟ์โค้ชหลายท่านพูดว่าก็ต้องลงทุนนู่นนี่นั่นสิ ซึ่งคุณก็จะตอบกลับว่ากูจะลงทุนอะไร กูจะเป็นหนี้อยู่เลยจะบ้าเหรอ ซึ่งพี่น้อยเองเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนให้ลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ต้องแก้หนี้ซะก่อน วิธีพี่น้อยก็คือแบบนี้นะคะ ฉะนั้นข้อหนึ่ง ก่อนที่จะรวยต้องหยุดการเป็นหนี้ก่อนค่ะ หยุดยังไงคะ ก็คือว่าเราก็ต้องไม่ก่อหนี้เพิ่มเพื่อมาปิดหนี้นั้นก่อหนี้เพิ่มเพื่อมาปิดหนี้นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราควรจะเบรกพักการเป็นหนี้ซะก่อนแล้วเรามาแก้ในสิ่งที่เราเป็นก่อนค่ะ เมื่อการหยุดเป็นหนี้แล้วต่อไปก็คือตั้งสติ แล้วก็เจอข้อสองค่ะ คือแยกหนี้ให้เสร็จซะก่อนนะคะ แยกยังไงคะหนี้นอกระบบก็อยู่กองนึงหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้ไม่มีหลักประกันก็อยู่กองนึงหนี้ที่มีหลักประกันเช่นบ้านเช่นรถก็อยู่กองนึงเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ เราก็รวมกองหนี้นอกระบบให้มาเป็นก้อนเดียว แล้วเอามาอยู่ในระบบ ส่วนหนี้บัตรเครดิตก็รวมกอง แล้วก็ให้มันอยู่ในก้อนเดียว เช่นเข้าไปในแซมคลินิกแก้หนี้แล้วผ่อนยาว สุดท้ายแล้วก็เหลือบ้านและรถที่เรายังคงผ่อนได้ ซึ่งการรวมหนี้ก็เรียกว่าข้อสามนะคะ ต่อมาข้อสี่ค่ะ ก็คือการลงทุนให้กับตัวเอง ลงทุนยังไงคะ ก็คือไปเรียน เรียนอะไรก็ได้ ให้ได้ความรู้ให้กับตัวเอง อย่างพี่ พี่ก็ไปเรียนนะ พี่ก็ไปเรียนทำ YouTube Channel เรียนลงเพจ Facebook เรียนไลฟ์ต่างๆ เรียนการเขียนคอนเทนต์ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองแล้วหารายได้ให้มันมากขึ้นนะคะ นั่นคือข้อสี่ ข้อห้านะคะ ก็คือเรารวมหนี้แล้วปิดหนี้แล้วสร้างศักยภาพให้กับตัวเองแล้วไปเรียนนู่นนี่นั่นมาแล้ว ถึงเวลาลงมือทำรายได้อื่นได้แล้วค่ะ อาจจะขายของออนไลน์ อาจจะขับรถเป็นก็ขับแกร็บ หรือเราก็ทำ รายได้อย่างอื่นโดยการขายทรัพย์สินเราออกไปเสื้อผ้าออนไลน์ใส่ลงไลฟ์ลงอะไรต่างๆนะคะ ก็ขายของที่ไม่จำเป็นออกไป ข้อห้าก็เป็นหลักการว่าหารายได้อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ห้าหัวข้อที่พี่จะบอกว่าเปลี่ยนหนี้มาเป็นเงินได้ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปพี่มีประโยชน์ยังไงคะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ พี่น้อยไม่ได้มาเล่นๆนะ พี่น้อยมาช่วยลูกหนี้ให้แก้หนี้ได้ค่ะ